ใผมาแอ่วเจียงฮายหรือใค่กิ๋นอาหารเหนือแต๊ๆพ่องครับ วันนี้ขออนุญาตพูดเป็นกำเมืองนะครับ
เพราะว่ามาถึงที่นี่ร้านตะวันวาเจียงฮาย เข้ามาแล้วได้กลิ่นอายเมืองเหนือจริงๆครับ
กับร้านอาหารเหนือตี้หื้อฟีลเหมือนได้มากิ๋นข้าวบ้านอุ้ย พร้อมกับบรรยากาศและก๋านตกแต่งสไตล์ล้านนา บอกเลยว่าเหมาะแต๊ๆครับ จะบอกว่าทุกเมนูตี้เปิ้นเยียะเนี่ย เปิ้นเยียะด้วยความใส่ใจ๋ ผักเปิ้นก็ปลูกเองเด้อ รวมถึงตอนนี้ในร้านนะครับ เขาเยียะโซนใหม่นะครับ เป็นโซนห้องแอร์นะครับ เหมาะสำหรับการจัดสัมมนาหรือจัดประชุมได้เลย
เดินเล่นแป๊บๆ อาหารที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้วครับ กับเซตตะวันวา
มีทั้งไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม ตำมะเขือ แกงฮังเล ลาบหมูคั่ว แล้วก็เซตผักสดที่เขาปลูกเองด้วย ซึ่งที่นี่เขามีคอนเซปต์ว่าอาหารเหนือดั้งเดิมและอาหารภาคกลางรสเด็ด อีกหนึ่งอย่างที่จะพลาดไม่ได้เลยคืออ่องปูครับ อ่องปูที่เนี่ยของเขาอะมันเน้นๆ หรือจะเป็นสามชั้นหนาๆ คั่วพริกเกลือ ซดน้ำนัวๆ กับแกงตูนปลาคังกุ้งฝอย ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศและความเป็นอาหารพื้นเมืองแท้ๆ จะบอกว่าเซตเดียวแทบกินไม่หมดครับ เลยพามาเดินเล่นโซนใหม่ที่เปิดด้านบนครับ
ชิลสุดๆ นอกจากนี้ที่ร้านเขามีดนตรีสดที่เล่นตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มด้วย
อาหารดีๆ กับบรรยากาศแบบนี้พร้อมดนตรีสดเนี่ยคือที่สุดจริงๆครับ ใครจะมาแนะนำให้รีบจองนะ ตะวันวาเจียงฮาย